สวัสดีค่ะ พบกับช่องหนูยิ้ม JO วัน Official นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรถโม่ปูนกันว่าเขาใส่บังโคลนเซตหรือยัง ไปไปดูกันค่ะ นี่ค่ะรถโม่ปูนเมื่อเช้านี่ ใส่บังโคลนเกือบเซตแล้วค่ะ ก็เหลือแค่ทำสีทำสีขาบังโคลนแล้วก็ตอนนี้ยิงน็อตเซตแล้ว ก็เดี๋ยวอ้อมไปดูอีกครั้ง นี่ค่ะเป็นซากบังโคลนเก่าค่ะ นี่ค่ะ ซากบังโคลนเก่า ตรงนี้ก็ นี่ค่ะ เป็นตัวบังโคลนตัวนี้เป็นบังโคลนสแตนเลสค่ะ อืมตรง เพราะว่า รถมันทำเยอะ มันต้องปะผุคัสซีปะผุคัสซีเทียมด้วยค่ะ ไปดูกันค่ะ ทำยังไง
เออ ขาอยู่ไหน ไปกระทะขาดิเดี๋ยวลองก่อน ลองไหม
อันนี้ อันนี้เอ็งเปลี่ยนใช่เป็นเล็กเล็กล้างน้ำแทนเนี่ย อ๋อ ไอ้ขาที่เอ็งพับมาไม่ไม่ได้ใช่ใช่ไหม อืมค่ะ
เนี่ยมันมันนอนโกรธ
มันเป็นไรนะ
นอนเลย
ดาราพี่ ดาราพี่เนาะ
อ๋อ ไหนไหนมันออกมามันหนังเลย
นี่ค่ะ
ยังเหลือวางไหม เอาลองดูเดี๋ยวแบบนี้นึง
บังโคลนเป็นบังโคลนสแตนเลสสามศูนย์สี่นะคะ นิวเอ็งเอาขาบังโคลนมาทำสีก่อนใช่ไหมอันนั้น อันนั้นใช่ไหม
ตรงนี้พอลองไง กูเลยงงเลย ได้ ไม่ได้ ยืนท่าคันเลย
มันเป็นงานดัดแปลงค่ะรถคันนี้ มันก็ต้องทำเยอะหน่อย
เรียกไปดึงไงเนี่ยท่าคันเลย
แต่ ทำอย่างนี้แหละผมดีกว่าแต่ผมไม่รู้ทำไม่ได้ไม่ต้องพอ
เนี่ยอะไรก็ไม่ได้ที่นี่ ย้ำอ่ะไม่น้องเอามาเลยใส่ละ ไหน
ถอดลื้อถอดลื้อค่ะ
ดูหาย หมาเราสอบไม่ได้หมา
ตายแล้วถอดไม่ได้ค่ะ
จริง
เออบางคนมันไม่เหมือนกันนะเนาะ เอาแล้วมันถอดยังไงได้อะ
นี่ค่ะ
นี่ก็ไหลเหมือนเขาเลย
เดี๋ยวมาดูตอนจบค่ะว่า เขาจะทำยังไง
เดี๋ยวเราก็ใหม่
ตอนนี้งานกำลังเชิงมีปัญหาอยู่ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันตอนสุดท้ายมันจะเป็นยังไงค่ะ
ไม่ได้เนาะครับ เทียบมา
ตอนนี้ก็แก้ปัญหาได้แล้วค่ะ ก็สรุปแล้วก็ไม่ถอด ก็ใส่ไว้แบบนั้นนั่นแหละ อันนั้นคืออะไรปางโค้งๆนั่น ไอ้แผ่นรองแผ่นปูนเนี่ย อ๋อ เอ็งต้องทำให้เขาใหม่ใช่ไหม
มันพูดน่ะ
เนาะปูนมันกัดหมดเลยเนาะ
โอ้มันพูดแล้วก็สีมันพูด
ค่ะรถโม่ปูนที่มาเปลี่ยนบังโคลนค่ะ เซ็ตไม่เซ็ตก็ต้องเซ็ตค่ะวันนี้ เพราะว่าลูกค้าเขามารอรับรถแล้ว เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้เด้งเด้อค่ะ ว่ารถจะต้องเซ็ตจะต้องเซ็ตค่ะ บ๊ายบาย